สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับใน ช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะเอาแรกนี้นะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรตำลาวนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มื้อนี้อัน <laughs> เป็นวันจันทร์พร้อมแล้วก็ใกล้มื้อพร้อมก็เลยมาถามเบิ่งมื้อนี้ปู่มีอันใดมาฝากบ่น้อค่ะปู่คะ
มีเด็กความฝันละ
ค่ะ
มีเด็กความฝัน แต่เมื่อคืนก็บ่ได้ฝันดอกว่า
ค่ะ
มันเป็นวันพระ มันก็เลย สวดมนต์สวดแจ้งบ่ละสวดมนต์กลางคืนสวดแจ้งบ่ละ
ค่ะ
มันพระบูชาเมื่อคืนนี่ก็เลย
ค่ะ
วันนี้ เมื่อกันเข้าสันยังแล้วก็เลย เมื่อ ฝันยามเช้าสันนี้บัดนี้ก็เลยจำได้สันนี้บัดนี้
ค่ะปู่
แต่หวดมัน เมื่อนั้นปู่ก็เคยฝันยามมื้อเว็นจังซี่นะมันก็แม่นเลยนะ
ค่ะ
ว่ามันเพิ่นสิมาให้อีกบ่สันนี้
ค่ะ
โอเคมันแม่นมือ ของทั้ง เบียนบ้านเนาะ
ค่ะ
ของทั้งเบียนบ้าน แต่เขาฝันจำได้นี่มันสิแม่นอยู่นะ
ค่ะปู่
ตัวฝันจังซี่ตัวฝันยังเว้นไปเลย ก็เลยจำได้นะก็เลย ถ้าเกิดมันมาอีกเนาะ
ค่ะปู่
เนาะลบตัวเลขเลยเด้อ
ค่ะ
เอาเป็นสามตัว แต่ว่ากับพ่ออันนั้นหรอกแต่ว่าเป็นตัวแปรนั่นล่ะเพราะว่าปู่ตะเก้ามันฝันแปรมันถึงแม่นหลุดจังซี่นะจำได้ไหม
ค่ะ
เอาเป็นสามตัวเอาเป็น954
954ค่ะ
สองตัวกับ5445น่ะ
5445ค่ะ
มา เบิ้ลนะแต่มันมาเบิ้ลไปน้ำเอา77
77ค่ะ
เอาเบิ้ลไปน้ำ
ค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะค่ะปู่
เป็นเพื่อนบ้านเป็น
ได้
ทั้ง
ค่ะ
ลาวมื้อนี้ละ
ค่ะค่ะ
ไปทั้งเพื่อนบ้านพันตะเกากันพูด ฝันจำได้ยังเม็ดนึงที่มันเป็นมาเพื่อนบ้านได้แม่มื้อนี้มีเพื่อนบ้านเด้
ค่ะปู่
อันแม่นั่นก็ อันเมืองผลเบิดแรง2 ทุ่มกว่าจะ อันบ่ มาบ่มาก็ใจบ่ใช่ก็ ตั้งคอยว่ากันทั้งรัฐบาลอีกทีนึง
ค่ะ
พอผู้ฝันจำได้อย่างที่มันสิอาจจะแม่นนะ
ค่ะ
นั่นเรา3ตัวไว้น้ำแนวเป็น377ไปน้ำเนี่ย
377ติคะ ค่ะ
ถ้าเทียมมา3ตัว แล้วแต่มัน2ตัวมันก็เป็น77ละมันมาเบิ่นไปเลย
ค่ะ
กูก็ ฝันเท่านี้เด้ฝันหน่อยๆนึง
ค่ะปู่
ฝันเราก็จำได้อย่างที่น่ะ
ค่ะ อันปู่ฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะปู่
กูก็บ่แปลเป็นตัวเลขรถนี่ก็เลยปู่ก็น่าจะเว้าไปมันก็สิบ่อันนั่นปานใด
อืมอ๋อค่ะได้ค่ะปู่ค่ะ
ทำกัน โยมผู้หญิงกับผู้ชายนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเป็น4 4 5ล่ะเป็น2ตัวน่ะ
ค่ะ
แต่เก่าปู่ฝันจังซี่กันมันเห็นเขาเจ้า กอดกันอีกปู่ก็เลยว่าสิเป็นเก้าจังซี่นะ
อืมค่ะปู่
แล้วเอาจับ3ตัวใส่นำจังซี่นะ
โอ้ค่ะปู่
แต่เก่าปู่ก็เลยฝันจังซี่กัน อันนี้คน โอบกอดกันจังซี่มันสิเป็นเก้าจังซี่นะ
ค่ะปู่
ผู้ชายนำผู้ชายต้องเป็น หานำผู้หญิงก็ต้องเป็น4นะปู่เลยว่าเอา3ตัวพร้อมมา2ตัวนำนะ
ค่ะ
เอาก็สิมีเท่านี้ละ
ปู่คะมื้อนี้ก็มีอันเดี๋ยวกันเอาหน่อยทวนก่อนค่ะมี954
ไอ้
54 45 77กับ377นะคะ ค่ะได้ค่ะปู่คะ
พอปู่บ่ฝันหลายนะฝันหน่อยๆปู่เลย พาเตรียมมา3ตัวนำนะ
ค่ะ
ก็ที่จริงแล้วก็มันตีเป็น3ตัวมันก็เม็ดเดียวนะปู่ก็เลยว่าหาเตรียมมันมาเบิ่นนำนะ
ค่ะ
มันก็มีผู้เบิ่นไปนำเมาผู้ ที่เพิ่นกอดกันไหมนะบางทีนะผู้ฝันเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาฝันจำได้จังซี่มันแม่นโลดจังซี่นะ
ค่ะ
ฝันจำได้ฝันชัดเจนจังซี่นะ
ค่ะ
เอามีโชคมีหมานทั้งแท็กซี่มินสุขุสุขคนเด้อ
ได้ค่ะปู่ สาธุค่ะ
แรกก็ สองกลุ่มหมดสุขสุขมันหมานสุขสุขคนเฮงๆปังๆ
ค่ะ
เอาเป็นคนเลยกดแค่กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำผิดกันเลยกันปูฝันกัน แล้วเขาก็บ่ผ่านแล้ว
ค่ะ
แม่นรถละหุ่น เอาเก็บที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำ
ค่ะปู่
เขามีกำลังใจทุกคลิปทุกเนาะ
ค่ะ
เอาโซ่ๆมันมันเงี้ยปังสองทุ่มก็ได้จับมันแสนเงินล้านทุกคนทุกคนเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาวค่ะมื้อนี้แนวทางของปู่ค่ะมี954 377 54 45แล้วก็77นะคะพี่น้องคะ954 377 54 45กับ77นะคะพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะ สำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ